เมื่อวานก็เป็นวันแรงงานนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ชดเชยแรงงาน
ครับ
พูดถึงแรงงานก็ไม่ได้หมายถึงคนที่ทำก่อสร้างคุณพี่รปภหรือวินมอเตอร์ไซค์เท่านั้น ใครก็ตามที่มีงานทำถือว่าใช้แรงงานกันหมดเลยฉะนั้นเรามาดูเหล่าดาราของเรากันบ้างดีกว่าว่า
อืม
ดาราชายคนไหนที่ถูกใช้แรงงานมากที่สุด เรียกว่าฮอตกันข้ามปีนั่นแหละค่ะ
เกียร์อันดับครับคุณ
5 อันดับจัดให้ฟังกันเลยไปเริ่มที่อันดับที่ 5 นะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ
โอ้โหลีลาเยอะจริง
<laughs> อันดับที่ 5 คุณพ่อลูกสองนี่เลยพี่เคนนะคะ แม้ว่าลูกจะ2คนแล้วแต่ว่าความหล่อก็ยังกระชากใจสาวๆ งานเยอะจริงๆ ตื่นนอนมาเนี่ยแปรงฟันก็ต้องเห็นพี่เคนแล้วนะคะ ขับรถก็เจอจนกระทั่งแหมทอดไข่เจียว หน้าพี่เคนก็ยังอยู่ข้างขวดน้ำมันเลยคุณเอ๋ยนับว่าเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยรับไปเยอะแยะมากมาย 6 ตัว
ๆอือหือ
สุดยอดหล่อเนาะ
รอรอรอ
เอาล่ะไปดูอันดับที่ 4 กันบ้าง อันดับที่ 4 นะคะ ถือว่าเป็นผีดิบที่หล่อที่สุดใน3โลกอ้ายขอกิดก่อนเลย โดมปกรณ์ลำ ปีนี้ค่าแรงงานขั้นต่ำเนี่ยนะคะ ไปประมาณ 20 แต่ต้องเติมศูนย์อีก 6 ตัวนะคะ จะไม่ให้เติมศูนย์ได้ไง เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นน้ำผลไม้ขนมขบเคี้ยวแป้งเย็นยาสีฟันแม้กระทั่งแบตเตอรี่รถยนต์ล่าสุดที่ถ่ายไปโอ้ใช้แรงงานพี่โดมทั้งนั้นเลยค่ะ ถือว่าเป็นปีทองของพี่โดมมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรักก็รุ่งโรจน์โชติช่วงนะคะ ไปดูอันดับที่ 3 เป้อารักษ์ค่ะ เป็นอีกคนนึงนะคะ ในวงการบ้านเราที่ถูกใช้แรงงานเยอะเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นงานหนัง งานละคร และล่าสุดเนี่ยถูกจับคู่มีข่าวกับคุณแพนเค้กอีก โอ้โห ทีนี้อีเวนต์เรียกใช้บริการเพียบนะคะ ส่วนงานพรีเซนเตอร์นี่เยอะอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นรถโลออนแป้งเย็นขนมเกือบ10 ตัว เห็นหน้าเป้แล้วก็อยากจะกินขนมขบเคี้ยวกันไปเลย
อืม
นะคะก็ทั้งหล่อทั้งรวยค่ะมิน่าโดนเมาส์ว่าแบบจะมีผู้หญิงมาเกาะหวังจะสูบเงิน ฉันว่าหน้าเป้ไม่ต้องสูบเงินก็ได้นะ <laughs> น่าโอเค
อืม
เมาส์กันแรงขนาดนี้ก็เดี๋ยวค่อยไปฟังว่าคุณเป้จะเปิดใจอะไรยังไงว่าข่าวแต่ละข่าวมันจริงไหม ไปดูอันดับที่ 2 กันบ้างดีกว่า เด็กลงมานิดนึง มาริโอ เมาเลอร์ช่วงนี้อาจจะแผ่วไปบ้างนะคะ แต่ว่าถ้าเรื่องงานพูดถึงพรีเซนเตอร์งานโชว์ตัวออกอีเวนต์เนี่ยยังกระหน่ำอยู่ ตอนนี้คิวยาวนวลเยอะมาก confirm เรื่องความรักก็ ข่าวเองก็สนอกสนใจนะคะเพราะว่าเดี๋ยวห่างเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวลมพัดหวนทำเอานักข่าวเนี่ยมึนไปหมดเลย งานพรีเซนเตอร์ของหนุ่มคนนี้ก็ไม่ใช่ย่อยนะคะ อยากจะกินน้ำก็เห็นมาริโออยากจะคลายร้อนก็เห็นโอมาปะแป้งให้ดูหรือว่าอยากจะกินนมก็ต้องเป็นมาริโอนะเอ้ยต้องเป็นนมถั่วเหลืองด้วย เพราะว่ามาริโอเขาเป็นแบบพรีเซนเตอร์ยอ
เสียงคุณมันเงี้ยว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 อะไรก็ไม่รู้นะ
ก็พูดถึงผู้ชายก็อย่างเงี้ยละเสียงอ่อนเสียงหวาน
อืม
มาถึงอันดับที่1 1 1 1 1 1 1 1เป็นใครไปไม่ได้
โอ้เน้นเน้นเน้นใคร
สุดหล่อดิฉันเองนะคะณเดชน์คุกิมิยะเป็นเจ้าของพรีเซนเตอร์สูงถึง 14 ตัว โอ้โห ใครรวยล่ะ ก็พี่เอสุภาชัยไง
โอ้โหแรง
<laughs> ผู้จัดการเปลี่ยนกระเป๋าแทบไม่ทันเลยก็หล่อขนาดนี้แล้วก็แจ้งเกิดกับบทไฟขา
เออ
ไฟขา ผู้หญิงทั้งบ้านทั้งเมืองก็เรียกไฟขาไฟขากันหมดนะคะ นับกันจริงๆนี่รับค่าแรงกันไปเฉียดแบบ100 ล้านแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขนมรถยนต์จักรยานยนต์น้ำส้ม ล่าสุดก็คงจะเป็นงานโน้ตบุ๊กปีนี้ถือว่าเป็นปีทองนะคะ
อืม
ก็เป็นเจ้าของตำแหน่งแรงงานเงินล้านสุดฮอตของฝ่ายชายตัวจริงเสียงจริงค่ะ
อ้าวนี่ก็คือพิธีกรฝ่ายชายเขาเรียกว่าเป็นนักแสดงฝ่ายชายเนี่ยผมแปลกใจมากเลยณเดชน์ก็ยังเด็กอยู่เลยครับ
ที่แบบฮอตมาก ใช่
ทำไมคนเรียกเขาน้าเดชน์ตลอดเลยอะ
ณเดชน์
ฮะ
ณเดชน์
เอาผมก็นึกว่าเรียกน้า
ถ้าเรียกเขานะจะไม่ต้องเรียกลุง Boy เลยเหรอพี่โดมเขาก็แบบหล่อเนาะน่ารัก
เออขอบคุณมาก เออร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 อ
ใครๆเขาอยากเป็นพี่โดมทั้งนั้นแหละ
นั่นน่ะสิ
ช่วงหลังมีคุณลุงคนนึงเขาไปตัดลุงแก่มากไปเข้าร้านทำผม
เออ
เสียงแกต่ำก็บอกว่า เอาทรงโดม
อืม
ช่างก็ไถนี่เลยข้างแป๊ดโอ้โห
ป้าบเขาให้โอ้โหเปิดขึ้นมาโดมชัด
ลุงมาเฮ้ยตัดผมทรงอะไรเนี่ย ก็ลุงบอกเอาโดมไงบอกเอาทรงเดิมทรงเดิม
ๆโอ้ก็นึกว่า
ทุกวันนี้เดินไปทำไม
ชื่นชอบพี่โดม
สาวกรี๊ดแล้ว
<laughs> เอามาถึงพิธีทางฝ่ายหญิงบ้างดีกว่านะครับเรามาดูกันเนี่ยว่า
ค่ะ
5 อันดับเนี่ยจะมีใครฮอตที่สุดบ้างดีกว่านะฮะ
ค่ะ
มาถึงอันดับ 5 กันเลยดีกว่านะครับเป็นคนนี้เลยนางเอกสาวสุดฮอต รุ่งทั้งเรื่องงานและเรื่องรักอย่างพลอยเชอร์มานนั่นเองนะครับปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีทองของเธอก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามีงานประกาศผลรางวัลที่ผ่านมาเธอได้คว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงจากหลายๆงานนะครับทำให้มีงานอีเวนต์มากมายเรียกใช้บริการนะครับยิ่งพรีเซนเตอร์ไม่ต้องพูดถึงเลยไม่ว่าจะเป็นครีมอาบน้ำยาสระผมหรือว่าแผ่นอนามัยนะครับเนี่ยฮะ
อู้
สาวพลอยเชอร์มานนะครับผม ฮอตจริงๆอันดับ5มาถึงอันดับ4กันดีกว่านะครับ เป็นใครไม่ได้ครับนอกจากสาวยาย่าอุรัสยานะครับที่มองที่ไหนก็สดใสซาบซ่าคนนี้มาแรงทีเดียวเชียวนะครับ ปีนี้ก็ได้พรีเซนเตอร์ไปทั้งหมด10ตัวนั่นเองไม่ว่าจะเป็นมันฝรั่งเครื่องสำอางรถยนต์นอกจากนั้นยังมีงานอีเวนต์แบบไม่ขาดสายเรียกว่าช่วงกอบโกยเลยก็ว่าได้นะครับปีนี้ถือว่าปีฮอตของเธอก็ว่าได้ครับมาถึงที่อันดับ3บ้างดีกว่านะครับ คนนี้คุณผมนึกว่าอันดับ1แต่จริงๆแล้วเขาอยู่อันดับ3นะคุณอ้ำพัชราภานะครับเป็นเจ้าแม่แห่งวงการก็ว่าได้นะครับก็
ใช่
ถือว่า
อีเวนต์เยอะ
อีเวนต์เยอะมากแล้วก็พรีเซนเตอร์เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นสบู่แชมพูหมากฝรั่งโลชั่นเครื่องสำอางหรือว่ามอเตอร์ไซค์นะครับคนนี้เขาก็กวาดไปทุกปีแหละคุณนะฮะทุกๆปีก็ติดโผอะ
ต้องติด โผ
top 5 ตลอดนะครับมาที่อันดับ2บ้างดีกว่า นี่เลยมีคุณเป้แล้วก็ต้องมีคุณแพนเค้กนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นนักแสดงสาวค่ายเดียวคุณอ้ำแต่แซงหน้าคุณอ้ำมาแล้วในเรื่องของการเป็นพรีเซนเตอร์นะครับก็ปีนี้ก็นอฮะ13
ค่ะ
ตัว ไม่ว่าจะเป็นยาสีฟันเครื่องดื่มหมากฝรั่งมือถือหรือว่าจะเป็นชุดชั้นในนะครับ เรียกว่าทำงานแบบออกอีเวนต์กันแบบเช้าเย็นๆน่ะ
เจ้าแม่พรีเซนเตอร์ ค่ะ
วิ่งลอกกันเลยเหมือนคุณเลยนะฮะ
ค่ะ
อ้าวมาลุ้นกันดีกว่านะครับว่าอันดับหนึ่งจะเป็นใครทันนันทันทันทัน
อันดับที่หนึ่ง
อันดับหนึ่งครับเรยานะฮะนอกจากเรยาฟีเวอร์นะครับต้องเป็นคนนี้เลยคุณชมพู่นั่นเองนะฮะถือว่าเป็นนักแสดงที่มากความสามารถตอนนี้
ค่ะและถูกพูดถึงเยอะมาก
นะฮะ กระแสละครนี่แบบถือว่าแบบโดดเด่นมากๆและที่สำคัญปีนี้ เป็นพรีเซนเตอร์สินค้าถึง 14 ตัวคุณไม่ว่าจะเป็น้โลชั่นหมากฝรั่งแชมพูโฟมล้างหน้าเครื่องสำอางหรือแม้กระทั่งยาดม
โอ
เรียกว่าเป็นมนุษย์แรงงานเงินล้านจริงๆเลยนะฮะสำหรับ 5 คนที่ผ่านมานี่นะครับ
ฉันอยู่อันดับไหนเนี่ย
คุณเหรอ 1,200 นะ
ไม่ได้นะกว่าจะไต่รายได้
โอ้โหค่าแรงชั่วโมงละ 1,200 คุณ
โอ้ยกรมสรรพากรก็มากันพอดีเอาละค่ะนั่นก็เป็น
ยังจะมาอีกเหรอ 1,200 อ่ะ <laughs> ก็ไม่น่ามา
เอาละค่ะก็เป็นสกู๊ปนะคะเรื่องของดาราชายดาราหญิงที่
ครับ
มีค่าแรงเขาบอกว่าตอนนี้ฮอตมากที่สุดของปีเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปดู
แล้วถ้าไม่ฮอตแล้วอ่ะ
ถ้าไม่ฮอตแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีงานอื่นสำรองเราไปดูกันไหมคะว่าดาราถ้าเกิดว่างานหดแล้วเนี่ยเขาจะต้องไปทำอะไรกันแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับโรงเรียนเจ้าหญิงค่ะ
ครับ
ไม่ยังไม่ได้เป็นนักแสดงเราก็อยากเป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ย คือวาดรูปแล้วก็ทำ รีสอร์ทอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สวิตอพาร์ตเมนต์อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแนวนี้ไปเลย
ถ้าไม่ทำอาชีพนักร้องอะครับ เป็นเทรนด์ในนี่ดีกว่าเป็นแบบว่าดูเกาหลีหน่อยนะไอ้นี่ไงทำเป็นเหมือนแบบเราเป็นพนักงานร้านกาแฟแล้วมีเค้กมีอะไรเงี้ยเหมือน Coffee Prince เงี้ย
ปินอะไร
แล้วแบบเราใส่เป็นแบบผ้ากันเปื้อนอะไรเงี้ยแล้วก็คอยเสิร์ฟคอยทำเค้กคอยชงกาแฟให้ลูกค้าอะไรเงี้ยผมว่าน่ารักดีครับ
อยากจะเปิดเหมือนร้านแต่งรถอะไรเงี้ยครับ ชอบ ชอบรถยนต์อะไรเงี้ยฮะ
อ๋อจริงก็คงจะวนเวียนอยู่ในแวดวงนี้แหละครับคือก็คงเป็นนักแต่งเพลงหรือว่าเป็นอะไรโปรดิวเซอร์
ถ้าเป็นอาชีพอื่นที่ไม่ใช่ร้องเพลง แพทคิดว่าแพทคงทำอะไรที่เป็นความชอบของเราอยู่แล้ว ที่เป็นสไตล์อะเช่นแพทชอบทั้งแต่งตัวทั้งอ่านหนังสือชอบกินกาแฟหรืออะไรเงี้ยอาจจะเปิดเป็นร้านบูติกแบบ เหมือนแบบ สร้างไลฟ์สไตล์ที่มันไม่ใช่แค่ร้านกาแฟอย่างเดียว หรือว่าไม่ใช่แค่แบบร้านหนังสืออย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มันเข้ามาอยู่ด้วยกัน แล้วก็ยังไงในนั้นก็คงยังต้องมีดนตรีสอดแทรกอยู่แน่นอน
นอกจากนักแสดงเราก็มีเปิดร้านเสื้อผ้าอยู่ด้วยที่แพลทินัมอะไรเงี้ยก็ชั้น2นี่ก็ทำกับเพื่อนก็รู้สึกว่าก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ
เสื้อผ้าเป็นแนวไหนครับพี่
ก็แนวไอเองเนี่ยแหละใส่แบบว่า มีแบบเป็น casual ด้วยแล้วก็แบบ ready to wear สามารถสวมใส่ได้ทุกวันอะไรเงี้ยค่ะ